สวัสดีค่ะท่านผู้ชมสวัสดีปีใหม่เนาะค่ะสวัสดีปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะค่ะมื้อนี้ก็กลับมาพบกับสาวหนิงพารวยคือเก่าเนาะค่ะมื้อนี้สาวหนิงพารวยสิพาท่านผู้ชมไปติดตามแนวทางตัวเลขความฝันกับน้องนุ่นค่ะเป็นคลิปที่สองค่ะในงวดวันที่สิบเจ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะค่ะน้องนุ่นเพิ่นว่าเพิ่นฝันล่ะค่ะท่านผู้ชมเพิ่นฝันเห็น รัชกาลที่ห้าเนาะค่ะเพิ่นว่าเพิ่นฝันว่าผู้เฒ่าเพิ่นว่าเป็นผู้เฒ่าผู้ชายเนาะค่ะเอาเหรียญรัชกาลที่ห้า เป็นเหรียญทองเอามาใส่มือให้เพิ่นเพิ่นว่าค่ะ แล้วผู้เฒ่าก็ย้ำนำเนาะค่ะว่าเหรียญนี่เป็นเหรียญโบราณเป็นเหรียญหายากเพิ่นว่าให้เก็บรักษาไว้ดีๆเพิ่นว่าค่ะเดี๋ยวน้องนุ่นเนาะค่ะก็ได้ตัวเลขมาฝากท่านผู้ชมทางบ้านนำค่ะและตัวเลขตัวนั้นสิเป็นตัวใดสาวนิ้งกับบ่พลาดค่ะสาวนิ้งกับสิพาท่านผู้ชมไปติดตามรับชมรับฟังความฝันของน้องนุ่นพร้อมๆกับสาวหนิงเนาะค่ะแนวน้องนุ่นนี่เพิ่นก็นั่งถ่าอยู่ค่ะท่านผู้ชมนั่งถ่าเพื่อที่สิเว้าความฝันสู่ท่านผู้ชมทางบ้านฟังแล้วเพื่อเป็นการบ่เสียเวลากลับไปรับชมรับฟังความฝันของน้องนุ่นพร้อมๆกับสาวหนิงเนาะค่ะค่ะแต่ก่อนที่สิไปฟังความฝันของน้องนุ่นสาวหนิงก็ขอฝากท่านผู้ชมกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้กับสาวหนิงพารวยนำในเด้อค่ะค่ะไปรับชมรับฟังความฝันของน้องนุ่นพร้อมๆกับสาวหนิงเลยค่ะไปค่ะ สวัสดีค่ะน้องนุ่นค่ะ
สวัสดีครับน้องนุ่นครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ มื้อนี้ช่องสาวหนิงพารวย
ทองพูน channel ครับ
ค่ะมาติดตามแนวทางตัวเลขความฝันกับน้องนุ่นอีกครั้งหนึ่งเนาะค่ะเป็นคลิปที่สองค่ะ
ครับ
ของงวดวันที่สิบเจ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะได้ยินว่าน้องนุ่นฝันน้องนุ่นฝันเมื่อใดนอ
ฝันเมื่อคืนนี้ค่ะ
ฝันเมื่อคืนเนาะค่ะล่าสุดค่ะเพราะว่าสาวหนิงมาตามมื้อนี้วันศุกร์เนาะบ่าวทองพูนเนาะ
ครับ
ค่ะมาตามวันศุกร์ค่ะ
วันศุกร์ จุด
น้องนุ่นฝันจังไดเว้าสู่ฟังเนี่ยค่ะ
ค่ะ เมื่อคืนนี้ก็ฝันเนาะค่ะ ฝันในความฝันนั้น ฝันว่า นั่งอยู่เก้าอี้น่ะค่ะ บัดทีนี้มีผู้เฒ่าผู้ชายเพิ่นย่างมา
ค่ะ
เพิ่นย่างมาบัดทีนี้เพิ่นบอกว่าแบมือมา มีหยังสิให้เพิ่นว่า
ค่ะ
บัดนี้หนูก็เลยแบบว่าแบมือไปให้เพิ่น เพิ่นก็เลยเอาเหรียญ มันเป็นเหรียญทองเนาะค่ะ งามงามวิบวับวิบวับนะคะบัดนี้พอเพิ่นวางลงมือน่ะ
ค่ะ
แนมเบิ่งในเหรียญน่ะมันเป็นรูปรัชกาลที่ห้า เพิ่นเอาเหรียญมาให้เป็นเหรียญทองตอนสมัยโบราณเลยค่ะ
อืม ค่ะ
เพิ่นก็เลยบอกว่าเหรียญนี้หายากเก็บไว้ดีดีเด้อเพิ่นว่า พอเพิ่นวางใส่มือปึ๊บบัดนี้เพิ่นก็บอกว่ากำไว้เพิ่นว่าจั่งซี้ พอหนูกำเอาเหรียญแล้วให้เก็บรักษาไว้ดีดีเพิ่นย้ำนะคะ
ค่ะ
เก็บรักษาไว้ดีดีเหรียญหายากเหรียญรัชกาลที่ห้าเป็นเหรียญทองแท้เพิ่นว่า
อืม
หนูก็เลยเก็บ เก็บบัดนี้ก็เลยกำเหรียญไว้ พอกำเหรียญไว้ปึ๊บบัดนี้บ่รู้ว่าผู้เฒ่าผู้นั้นเพิ่นไปไส พอแนมมานี่เงยหน้าขึ้นมาอ้าวเพิ่นเสียไปแล้ว เพิ่นแบบว่าหายไปแล้วจั่งซี้นะคะ
ค่ะ
บัดพอได้เหรียญมาบัดนี้หลังจากได้เหรียญปึ๊บก็สะดุ้งตื่นเลยค่ะนาฬิกาปลุก ได้เหรียญนำผู้เฒ่าเพิ่นมานะคะ
อืม ค่ะ
เพิ่นให้มาเหรียญหนึ่งเป็นเหรียญทอง ไอ้ทรงประกายงามงามค่ะ เป็นเหรียญทองวิบวับวิบวับเลยนะคะ หน้าหน้าเหรียญน่ะหน้าเหรียญน่ะสิเป็นรัชกาลที่ห้า
อืม เป็นรัชกาลที่ห้าแต่ว่าเป็นสีทองแม่นบ่
แม่น เป็นสีทองค่ะ เป็นรัชกาลที่ห้าเหรียญประมาณ
อืม
ประมาณใหญ่ใหญ่อยู่ประมาณส่ำเหรียญสิบนี่ล่ะค่ะเพิ่นเอาให้
ค่ะ อืม
บาดนี้ถ้าให้ตีเป็นตัวเลข
จักหนูก็ตีบ่เป็นเนาะตัวเลขถ้าเป็นถ้าเป็นเพิ่นผู้เฒ่าเพิ่นให้เหรียญมาจั่งซี้นะคะ
ผู้เฒ่านี่ก็น้ำเก่าเนาะ
อืมครับ เพิ่นรอบนี้เพิ่นบ่ได้ให้เป็นตัวเลขแม่นบ่ครับน้องนนท์ครับ
บ่ค่ะเพิ่นบ่ได้ให้เป็นตัวเลขเพิ่นเพิ่นมาปึ๊บบัดนี้พอเพิ่นบอกว่ามีหยังสิให้แบมือมาก็เลยแบมือไปให้เพิ่น
อืม
อืม
แบมือ
เพิ่นเพิ่นเพิ่นก็เลยเอาเหรียญให้เอาเหรียญใส่
อืมครับ
ค่ะ
มือให้
ใช้มือข้างใดครับน้องนนท์ครับ
เอาใส่มือข้างซ้าย
ข้างซ้าย
เพิ่นเพิ่นว่าจั่งใดคะ
แม่น
เพิ่นเว้า
เพิ่นบอกว่าแบมือมาเพิ่นว่าจั่งซี้ก็ยื่นมือยื่นมือไปให้เพิ่น เพิ่นก็เอาเหรียญวางใส่มือเป็นเหรียญทองนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เป็นเหรียญทองบัดนี้เหรียญทองแบบทองแท้ทองวิบวับวิบวับเลยนะคะเป็นทองตอนสมัยโบราณ
อื ม
ครับ
ค่ะ
บัดนี้เพิ่นเอาให้เพิ่นเอาให้ใส่มือแล้ว เพิ่นก็บอกว่าเป็นเป็นเหรียญน่ะเป็นรัชกาลที่ห้าบัดนี้เพิ่นก็เลยบอกว่ากำไว้กำเหรียญไว้เพิ่นว่าจั่งซี้
ค่ะ
ก็เลยกำไว้นะคะ
อืม น้องนุ่นก็กำเอาแน่นเลยแม่นบ่
แม่นกำเอาแน่นเลยค่ะ
ค่ะ แล้วถ้าตีจากความฝันเนาะน้องนุ่นเพิ่นว่าเพิ่นตีเลขบ่เป็นเนาะท่านผู้ชม
ครับ
ถ้าตีจากความฝันผู้เฒ่าก็น้ำเก่าเนาะบ่าวทองพูนเนาะ
เท่ากับน้ำเก้า
ค่ะกำนี่ก็เก่าอยู่แล้วเนาะ ค่ะเหรียญนี่ก็เป็นศูนย์เพราะว่าเป็นวงกลม บาดนี้มือนี่ก็ห้า
เป็นเหรียญคล้ายๆเป็นวงกลมแต่ว่ามันมันหั้นคือจั่งเป็นวงรีแบบไอ้นี้นะคะ
อืม
เป็นเป็นเหรียญเป็นเหรียญทองนะ
เป็นคือวงรีแต่ว่าหันกลมแม่น
แม่นเป็นคือวงรี
ครับ
บ่คะ
แม่นค่ะ
ก็ศูนย์ก็เป็นศูนย์คือเก่าครับผมถ้าเป็นวงก็น่าจะตีเป็นศูนย์เนาะครับ
ค่ะ ก็เป็นศูนย์เนาะค่ะ ค่ะ ถ้าให้สาวนิ้งตีให้เนาะน้องนุ่นเพิ่นตีบ่เป็นสาวนิ้งสิตีให้เก้าศูนย์ห้าเนาะค่ะ เพราะว่ามือนี่ก็เป็นห้าเพราะว่าน้องนุ่นได้เบเอาน้ำเพิ่นแล้วก็กำเอาเนาะค่ะกำนี่ก็เป็นศูนย์ก็ได้เป็นเก้าก็ได้เนาะค่ะ ถ้าสองโตวนี่ก็อาจสิเป็นหนึ่งศูนย์ก็ได้ค่ะท่านผู้ชม เพราะว่าเหรียญหนึ่งเหรียญเนาะค่ะหนึ่งเหรียญแล้วก็วงกลม
ครับ
แต่ว่าถ้าสามตัวก็อาจสิเป็นเก้าศูนย์ห้าค่ะ
ถ้า
ถ้าให้สาวนิ้งตีให้เนาะค่ะ ท่านผู้ชมก็ตีซอยกันค่ะ ได้ตัวใดก็คอมเมนต์ใต้คลิปนำเนาะค่ะ เพราะว่าน้องนุ่นนี่เพิ่นตีเลขบ่เป็น เพิ่นว่าส่วนมากเพิ่นสิฝันมาได้เป็นโตเนาะค่ะท่านผู้ชม ส่วนมากน้องนุ่นฝันนี่สิฝันเห็นเป็นโตแบบว่าเขาให้เป็นโตมาผีบอก หรือเห็นจากหันจากนี่เนาะค่ะ แต่ว่ารอบนี้น้องนุ่นเพิ่น ฝันว่าได้เหรียญจากผู้เฒ่าผู้ชายเนาะค่ะ เอาเหรียญใส่มือให้เป็นเหรียญรัชกาลที่ห้าแต่ในเหรียญนี่น้องนุ่นนี่บ่มีบ่เห็นตัวเลขเลยบ่คะ
บ่มีตัวเลขค่ะ มันเป็นเหรียญทองแบบเรียบเลยนะคะ แต่ว่าหั้นเป็นหน้า รอ ไอ้ เป็นหน้ารัชกาลที่ห้า
รัชกาลที่ห้าเนาะค่ะก็ไปตัดเหรียญเอาเนาะค่ะท่านผู้ชม อาจจะเป็นเก้าศูนย์ ศูนย์เก้า ศูนย์ห้าห้าศูนย์ก็ได้เนาะค่ะเก้าห้าห้าเก้าค่ะ แต่สาวหนิงตีไห้เนาะค่ะสาวหนิงตีไห้สามโตเก้าศูนย์ห้าค่ะ กับหนึ่งศูนย์เนาะค่ะสองโตเพราะว่าเหรียญกับเป็นหนึ่งเหรียญวงกลมเป็นศูนย์ค่ะ ค่ะบ่าวทองพูนมาจังไดคะ
ตัวเลขถ้าตีจากความฝันเนาะครับเนาะถ้าตีไปหลายตัวกะ มันก็สิหลายตัวไปเนาะครับเนาะแต่ว่าถ้าท่านผู้ชมหรือ เอฟ ซี ท่านใดมีความคิดเห็นแตกต่างจากตัวเลขของน้องนุ่นครับผมก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปตีเพิ่มเติมซอยกันให้แนวทางเพิ่มเติมได้ครับผมพูดคุยกันใต้คลิปได้ครับผมเพราะว่าแต่ละคนตีตัวเลขก็บ่คือกันเนาะครับเนาะตีตัวเลขถ้าตีไปหลายตัวกะ มันจะหลายตัวไปเรื่อยเนาะครับเนาะ
ค่ะ
ถ้าท่านผู้ชมมักตัวใดในความฝันของน้องนุ่นก็สามารถตีในความฝันเพิ่มเติมได้ครับผมบ่เป็นหยังเนาะครับ
ค่ะเก้าศูนย์ห้าน้องนุ่นมักบ่คะ
มักอยู่ค่ะ มันเป็นเลขงามอยู่ค่ะ
มักเนาะค่ะ
สามตัว
ค่ะ แล้วก็หนึ่งศูนย์มักบ่คะ
หนึ่งศูนย์นี่บ่ค่อยมักปานใด
บ่ค่อยมักเนาะค่ะ
ค่ะแต่ แต่ว่าที่แน่แน่เลขตัวใดมันบ่ค่อยมักนี่ย้านมันออกอยู่นะค่ะ
อืม ค่ะ แต่เดี๋ยวแอดติดไปให้นำเนาะค่ะ
ครับ
ค่ะท่านผู้ชมมักบ่มักก็จังเลือกเอาเนาะค่ะเป็นตัวเลือกให้ค่ะก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะ
ครับ เพราะว่าถ้าตีจากความฝันมันก็สิหลายตัวเนาะครับเนาะ
ค่ะ
ก็อย่าลืมอีกตัวหนึ่งครับผมถ้าเรียนหาเรียนหาเมื่อก็หาอาจจะหาหาก็ได้ครับผมติดไว้นำเนาะครับเนาะแต่ว่าก็อาจจะบ่ได้ลงไว้ในตัวเลขในคลิปเนาะครับแต่ว่าจะเว้าให้ท่านผู้ชมเอาไปพิจารณาเบิ่งเนาะครับเนาะถ้ามักถ้าชอบก็สามารถเลือกได้ครับผม
ค่ะ น้องนุ่นมีหยังเพิ่มเติมอีกบ่นอ
บ่มีค่ะ
ค่ะบ่มีเนาะค่ะ ค่ะทางช่องสาวหนิงพารวย
ต้องพูด channel ครับ
ค่ะก็ขอขอบคุณน้องนุ่นหลายๆเนาะค่ะ ที่น้องนุ่นเพิ่นบ่แพงตัวเลขค่ะ เพิ่นฝันเพิ่นก็บอกเนาะค่ะ มาเว้าสู่ท่านผู้ชมทางบ้านฟังก็ขอให้มีโชคมีลาภได้รางวัลใหญ่กับน้องนุ่นเบิดสุขูสุคนค่ะ ในงวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้เนาะค่ะ ค่ะ ขอบคุณน้องนุ่นหลายๆค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณน้องนุ่นครับ
ค่ะก็มาสรุปแนวทางตัวเลขความฝันของน้องนุ่นค่ะ น้องนุ่นนี่เพิ่นฝันค่ะท่านผู้ชมเพิ่นฝันว่ามีผู้เฒ่าผู้ชายเนาะค่ะ เอาเหรียญทอง เป็นเหรียญทองรัชกาลที่ห้าเพิ่นว่าค่ะ เอามาใส่มือให้เพิ่นเนาะค่ะ แล้วก็บอกน้องนุ่นว่า ให้น้องนุ่นนี่เก็บรักษาเหรียญทองโบราณนี่ไว้ดีๆเพิ่นว่าค่ะเป็นเหรียญที่หายากเพิ่นว่าบ่มีให้อีกแล้วไดเพิ่นว่าแนวนี่ค่ะแล้วน้องนุ่นก็ได้รับเอานำผู้เฒ่าผู้นั้นเนาะค่ะค่ะแล้วน้องนุ่นเพิ่นก็ได้ตัวเลขมาให้กับท่านผู้ชมทางบ้านค่ะตัวเลขตัวนั้นก็คือเก้าศูนย์ห้า เก้าศูนย์ห้าเป็นเลขตีจากฝันค่ะแล้วก็หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์นี่ก็เป็นเลขตีจากฝันค่ะเสาร์นี้ก็มาตัดออกให้เนาะค่ะมาตัดออกให้เก้าศูนย์ ศูนย์ห้า ห้าห้าเนาะค่ะเก้าห้าค่ะ มาตัดออกให้ห้าห้านี่ก็เป็นเลข ตีจากความฝันคือกันค่ะท่านผู้ชมเพราะว่ามือก็ห้าเนาะค่ะรัชกาลก็เป็นรัชกาลที่ห้าค่ะก็เลยใส่ห้าห้าติดไปนำเนาะค่ะท่านผู้ชมถ้า ผู้มักก็ เลือกเอาค่ะผู้บ่มักก็ผ่านเนาะค่ะค่ะแล้วก็เก้าห้าค่ะ เก้าห้านี่ก็หมุนให้เนาะค่ะหมุนออกมาให้ค่ะสองสองนี่เป็นอายุของน้องนุ่นเนาะค่ะน้องนุ่นอายุยี่สิบสองปีค่ะยี่สิบสองปีเต็มเนาะค่ะยี่สิบสามนี่กำลัง กำลังสิเข้าไปแต่บ่ทันถึงค่ะกำลังย่างเนาะค่ะแต่บ่ทันถึงค่ะแต่ว่ายี่สิบสองนี่เต็มแล้วค่ะค่ะ ก็อย่าลืมนะคะท่านผู้ชมอย่าลืมว่าเด็กเก้ากับเด็กหกเป็นตัวเดียวกันเนาะค่ะเด็กหนึ่งกับเด็กเจ็ดเป็นตัวเดียวกันอาจสิกลับหัวกลับหางก็ได้ค่ะค่ะนี่ก็เป็นแนวทางที่สาวหนิงมาเว้าสู่ท่านผู้ชมทางบ้านฟังเนาะค่ะก็วิเคราะห์พิจารณาเอามากตัวใดชอบตัวใดก็เอาตัวนั้นค่ะ ก็อย่าลืมนะค่ะอย่าลืมกลับนำเนี่ยค่ะซื้อเลขต้องกลับเนาะค่ะกันไว้ค่ะบางคนอาจสิซื้อตรงๆเลยตัวโปรดเนาะค่ะเทื่อมันออกตัวกลับมากก็เสียดายค่ะค่ะ ก็ขอให้มีโชคมีลาภได้รางวัลใหญ่กับน้องนุ่นเนาะค่ะเบิดสุขูสุคนค่ะในงวดวันที่สิบเจ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี้เนาะค่ะค่ะเป็นแนวทางเนาะค่ะท่านผู้ชมเป็นแนวทางให้ค่ะมัก กะจัดเนาะค่ะบ่มักกะผ่านค่ะค่ะสำหรับคลิปนี้สาวหนิงก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปของสาวหนิงพารวยจงมีแต่ความสุขความเจริญสุขภาพร่างกายแข็งแรงอายุมั่นขวัญยืนมีโชคมีลาภเฮ่งเฮ่งหมานหมานปังปังร่ำรวยร่ำรวยถูกรางวัลลอตเตอรี่เบิดสุขูสุคนเด้อค่ะเด้อค่ะสุดท้ายนี้สาวหนิงก็ขอฝากท่านผู้ชมกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับสาวหนิงพารวยได้หาคลิปดีๆตัวเลขเด็ดๆมาให้กับท่านผู้ชมทางบ้านได้รับชมรับฟังต่อไปค่ะขอบคุณค่ะ